สวัสดีนานาและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม ก็เช้านี้เหมือนเดิมครับผมนานะจะพานานามาดูกับเหล็กนะครับผม กับดักหนูครับ ก็นี่แหละครับผมหมายที่ว่ามาดูไว้เมื่อวานครับผมตอนเย็น ก็ป่าค่อนข้างรกนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีหนูหรือเปล่า เป็นหมายอยู่ในบ้านขามครับผม หมายนี้ก็เป็นหมายใหม่ของผมนะครับผม ก็มันก็มีรอยดักของคนอื่น ดักเอาไว้แล้วนะครับผม ผมก็มาซ้ำหมายเดิมเขา ก็ไม่รู้ว่าหมายนี้มันจะมีตัวหรือเปล่า ดักไว้ประมาณสิบห้าอันครับผม ก็มาดักค่อนข้างเย็นหน่อยครับ ห้าโมง กว่าๆดักได้ไม่เยอะครับผม เวลามันน้อย ไปครับนะนะ ไปดูอันแรกกันเลยดีกว่า ว่ามันจะมีตัวติดหรือเปล่า ไปครับ อุปกรณ์ของเรา ถังกับมีด ไปเลยครับนะนะ ไปดูอันแรกกันเลยดีกว่า นี่แหละครับผม อันแรกของเรา มีตัวโดนไหม อันแรกกับอันสองอยู่คู่กันเลยครับผม ดูสิ มีตัวหรือเปล่า เปิดไฟหน้าแป๊บนึง ไหนล่ะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง โอ้โดนหนึ่งตัวครับผม เป็นหนูท้องขาวครับนะนะ ยังไม่ตายเลยครับผม อ่ะ หมานแรกครับผม หนึ่งตัวท้องขาว ต่อกันเลยครับผม ตัวที่สอง ใกล้ๆกันเลยครับผม อันนี้ล่ะ จะโดนตัวหรือเปล่า ตัวอันนี้ก็เดินมาก็เห็นเลยครับผม ท้องขาวนอน หงายท้องให้ดูเลยครับผม อันนี้ก็ตัวไม่ใหญ่ครับ ท้องขาวเล็กโอ้โหมดขึ้นเลย เอาครับหมันตัวที่สองแล้วครับผม นี่นะครับตัวเล็กๆกระดูกมันกรอบดีครับผมกระดูกไม่แข็ง เอาครับผมสองตัวซ้อนเลยครับตรงนี้ ไปครับไปต่ออันที่สามกันเลยครับผม อันที่สามก็อยู่ตรง นี่แหละครับผม ไฟผมส่องนี่นะครับกระดาษขาวๆ ไปครับ อันที่สามกันต่อเลยครับผม โดนตัวหรือเปล่า อันที่สามทำไมกับเหล็กเรา อยู่นอกเหยื่ออย่างนี้ โอ้โห มันเคลียร์กับเหล็กเราหนีกองเหยื่อเลยครับผม แล้วมันก็มากินเหยื่อเรา แม่อัจฉริยะจริงๆตัวนี้ เอาครับอันที่สามไม่โดนนะครับผม ไปครับนะนะต่อกันหลังที่สี่กันเลยครับผม นู่นแหละครับอยู่ไกลๆนู่นแหละครับผม ไปครับนะนะหลังที่สี่กันต่อเลยครับผม นี่แหละครับ มีตัวโดนไหม โอ้หลังที่สี่มองมานี่หนูท้องขาวอีกแล้วครับผม ท้องขาวดูที่มดขึ้นเลย อ๋อ ท้องขาวก็ท้องขาวครับ หลังที่สี่ หมานอีกแล้ว ดูมาสี่หลังติดสามตัวแล้วครับผม ไปหลังที่ห้ากันต่อเลยครับผมนะนะ นี่นะครับหลังที่ห้าเราก็อยู่ตรงนี้เลยครับผม มันจะโดนหนูใหญ่สักตัวบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจอแต่ท้องขาวมาสามตัวติดละ ตรงนี้จะโดนไหม อันนี้ไม่มีอะไรมาเล่นเหยื่อเราเลย หลังที่ห้า แล้วหลังที่หกเราอยู่ตรงไหน นะครับผมมองหากระดาษผมก่อนผม อ๋อนู่นเห็นแล้วครับผมหลังที่หก อ๋อครับมองเห็นกระดาษขาวๆอยู่นี่ครับหลังที่หก ไปครับไปต่อกันเลยครับผม นี่แหละครับหลังที่หก ป่าก็เดินยากหน่อยครับผม มาดูหลังที่หกสิจะติดหนูใหญ่หรือเปล่า หืม นาได้ยินไหมครับผม ตัวนี้ไม่ตายครับผมน่า ผมได้ยินเสียงร้องแล้วครับ นี่ไงครับเห็นแล้วครับผม โอ้โหตัวนี้ หนีบคอครับผมตัวนี้ไม่ตายครับนะ นี่ครับผมนะนะหนูใหญ่ด้วยครับ นี่ครับผม ขออนุญาตเอามันออกมาแป๊บหนึ่งนะครับผมนะนะ นี่ครับผมนะนะ หลังที่หก เราได้หนูใหญ่แล้วครับผม ยังไม่ตายครับผม อ่าหลังที่หก เริ่มมีตัวใหญ่เข้ามาแล้วครับผม ไปต่อกันเลยครับผมนะนะหลังที่เจ็ดที่แปดกันต่อเลยครับผม ไปครับนะนะมาดูหลังที่เจ็ดกันต่อเลยครับผม นี่แหละครับหลังที่เจ็ด เจ็ดแปดเก้าก็อยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม เรามาลุ้นหลังนี้กันต่อเลยหลังที่เจ็ด โอ้ยหลังที่เจ็ดนี่มองมานี่หงายท้องเลยครับผม ท้องขาวอีกแล้ว อ๋อครับ หมานหมานครับวันนี้หมานท้องขาว หลังที่เจ็ดครับผม ตัวใหญ่ก็ร้องดีจังเลยยังไม่ได้ปิดชีพมันเลยครับผม ไปครับหลังที่แปดต่อเลยครับผมนี่ครับผม แปดกับเก้าอยู่ใกล้กันเลยครับผม นะครับมาลุ้นหลังที่แปดกันต่อเลย เอ้า หลังที่แปดทำไมนั่งอย่างนี้ล่ะครับผมไม่ตายอีกแล้วล่ะตัวนี้ นี่ครับผมท้องขาวอีกเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ยังไม่ตาย นี่ครับ อันนี้อุ้ยโอ้จะกัดมือ เอาครับ หลังที่แปดก็โดนละ นี่ครับผม ยังยังไม่ตายเลยครับผม ท้องขาวกระโปกใหญ่ครับตัวนี้ เอาครับหลังที่แปดหมานอีกแล้วไปต่อกันหลังที่เก้าเลยครับผมนี่ครับมองเห็นกระดาษอยู่นี่แหละครับผม ลุ้นหลังที่เก้ากันต่อเลยครับผม ไหนล่ะกับเหล็กเราอยู่ตรงไหนเอ่ย หลังที่เก้า อ่าโดนอีกแล้วครับผมหลังที่เก้า อันนี้ก็หนูท้องขาวอีกแล้ว โอ้โหวันนี้หมานท้องขาวจริงๆเลยครับผม เก้าหลังนี่ติดเกือบทุกหลังเลยครับผม ไม่ติดอยู่ เอ่อเท่าไหร่นะสามหลังหรือเปล่า ครับผมหลังที่เก้าก็หมานอีกแล้วครับผม ไปต่อกันเลยครับผม นั่นแหละครับสิบสิบเอ็ดก็ถัดต้นตาลไปเลยครับผมไล่ไปนู่นแล้วครับผม ต่อกันเลยครับผมนะนะ หลังที่สิบกันต่อเลยครับผม นี่หลังที่สิบผมส่องไฟมานี่ผมเห็นตัวเลยครับผม แหมท้องขาวอีกแล้ว โอ้โหอันนี้ตัว จิ๋วหลิว ท้องขาว ตัวเล็ก มันดงท้องขาวชัดๆตรงนี้ นี่ครับ มาครับ <coughs> ท้องขาวก็เอาหมดนะครับ สิบเอ็ดก็อยู่นี่เลยครับผม ติดต้นตาลเลยครับผมหลังที่สิบเอ็ด ตามลุ้นหลังที่สิบเอ็ดกันต่อเลยครับผม จะโดนตัวหรือเปล่า อ๋อผมมองมานี่กับเหล็กเราไม่อยู่กับกองเหยื่อแล้วครับผม นู้นครับกับเหล็กมันอยู่ตรงนู้น อ้าวเราไม่ติดตัวอีก โอ้โหเรามาดึงกับเหล็กเราไปสักไกลจากกองเหยื่อเลยครับผม ไอ้ตัวนี้แสดงว่าหลุดครับ ไม่มีตัวติดครับผมมันหลุด แล้วไปโดนตรงไหนของมันก็ไม่รู้ มันพากับเหล็กเราไป ไกลจากกองเหยื่อ หลังที่สิบเอ็ดไม่โดนนะครับผม ไม่ติดตัว นี่แหละครับสิบสองเราก็อยู่ใกล้ๆเลยครับผม มันอาจจะไปติดอันนู้นก็ได้ ใครจะไปรู้ <laughs> เดี๋ยวไปตามลุ้นกันเลยครับผม สิบเอ็ดกับสิบสองอยู่ติดกัน มาดูหลังที่สิบสองกันเลยครับผม ก็นั่นไงผมบอกแล้ว พลาดสิบเอ็ดมาโดนสิบสองแล้วโดนหนูใหญ่ด้วยครับผม นี่ไง อ่าสิบสอง หมานอีกแล้ว หนูใหญ่สองตัวแล้วครับผม หลุดจากสิบเอ็ดมามาโดนสิบสอง <laughs> ไปครับนะนะ หลังที่สิบสามก็ต่อเลยครับนู่นแหละเห็นกระดาษขาวๆอยู่นู่นเลยครับผม สิบสามกับสิบสี่นี่อยู่ใกล้กันเลยนะครับผม ดูอันนี้ก่อนเลย หลังที่สิบสาม หลังที่สิบสามโอ้โหหลังที่สิบสามก็ท้องขาวอีกแล้วครับผม แล้วตัวเล็กด้วย นี่ครับผมหลังที่สิบสามเรา โอ้โหสมอง ดูครับ พังหมดแล้วครับ เรามดขึ้นด้วยหลังที่สิบสามของเรา เอาครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดมันติดแล้ว เอาละครับเดี๋ยวสิบสี่ต่อเลยนะครับผม มาเลยลุ้นหลังที่สิบสี่กันต่อ นี่ไงสิบสี่ก็โดนอีกแล้วครับผม โอ้โหอันนี้มดขึ้นเต็มเลยครับผม แล้วโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อือหือเรามดมันถอนขนให้ผมด้วย ดูสิ แสดงว่าติดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำตัวนี้ เอาครับ ช่างมัน เดี๋ยวไปโดนน้ำร้อนมดก็ตายหมดอ่ะ หมานหมานต่อเนื่องเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สิบห้ากันเลยนะครับผมหลังสุดท้าย ก็อยู่ใกล้ๆกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ทางจะเข้ามานี่ครับผม ว่าหลังที่สิบห้าจะมีตัวติดหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ผมเดินมาดูหลังที่สิบห้ามันไม่โดนตัวนะครับผม เลยไม่ได้ถ่ายรวบรวมผลงานกันเลยดีกว่า กับเหล็กสิบห้าอันเราได้หนูกี่ตัว นะครับเดี๋ยวผมขอ รวบรวมหนูแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็มาดูผลงานรวมกันเลยครับนะนะ กับเหล็กสิบห้าอันครับผม นี่แล้วครับผม ได้หนูไปทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับผมนะนะ
Wow.
ก็ ป่านี้เราโดนแต่หนูท้องขาวนะครับผม แล้วก็มีหนู ใหญ่มาสองตัวครับผมนี่ครับ ก็ไซส์สวยๆใหญ่ๆเลยครับผม แล้วก็ท้องขาว ก็ถือว่าไม่แห้วครับผม สิบห้าอันได้หนูสิบเอ็ดตัว หมายนี้ก็เป็นหมายในบ้านขามนะครับผม แต่เป็นหมายใหม่ของผมครับ ก็มาซ้ำรอยเดิมเข้าครับผม ก็เช้านี้ก็คงต้องพอแค่นี้นะครับผมนะนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ